สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องความเชื่อโบราณของคนไทยเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ได้ข้อมูลมาจากคลิปวิดีโอชื่อมาดู 60 ความเชื่อโบราณของคนไทยของช่อง MRW ใน YouTube ค่ะ
ครับผม
ในคลิปนี้คือแบบเต็มไปด้วยข้อห้ามคำเตือนลางบอกเหตุต่างๆ ที่สืบทอดกันมานาน
ครับ
เราจะมาลองดูกันนะคะว่ามีความเชื่อไหนที่แบบโดดเด่น แล้วมันสะท้อนวิถีชีวิตคนสมัยก่อนยังไงบ้าง
ครับ ก็น่าสนใจดีนะครับ คือเป้าหมายเราวันนี้ก็คงเป็นการทำความเข้าใจความเชื่อเหล่านี้จากข้อมูลที่ได้มาเนาะไม่ได้จะไปตัดสินว่าถูกผิดอะไรยังไงนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ลองมาดูกันเลยดีกว่าครับ
ได้เลยค่ะ เริ่มจากเรื่องใกล้ตัวคนสมัยก่อนมากๆเลยนะคะ คือพวกลางบอกเหตุจากสัตว์ อย่างเรื่องจิ้งจกทักเนี่ย ถ้าทักจากข้างหลังหรือตรงหัวพอดีเป๊ะ
ครับ
เขาจะว่าห้ามออกจากบ้านเลยเด็ดขาด
อ๋อ ครับ
แต่ถ้าทักจากข้างหน้าหรือซ้ายอะไรงี้ก็ไปได้ปลอดภัย
อืม ก็น่าคิดน่าครับ ความเชื่อแบบนี้ในมุมหนึ่งอาจจะสะท้อนวิธีที่คนสมัยก่อน เขาพยายามเหมือนกับว่าอ่านสัญญาณจากธรรมชาติหรือเปล่าครับ
อ๋อ
เพื่อประเมินความเสี่ยงก่อนเดินทาง เหมือนเป็นการหาฤกษ์ยามที่ปลอดภัย โดยใช้สิ่งรอบตัวนี่แหละเป็นเครื่องชี้นำมากกว่าจะเป็นแค่เรื่องโชคลางอย่างเดียว
อืม เข้าใจเลยค่ะ แล้วอย่างการตีความพฤติกรรมสัตว์ที่มันผิดปกติไปล่ะคะ อย่างเช่น ตุ๊กแกที่ปกติร้องกลางคืน แต่ดันมาร้องกลางวัน
ครับ อันนั้นก็ถือเป็นลางร้ายเลย
ใช่ค่ะ เขาเชื่อว่าเป็นวิญญาณบรรพบุรุษมาเตือน หรืออย่างนกแสกที่บินมาเกาะหลังคาบ้าน อันนี้เรามองในแง่ร้ายเหมือนกัน
ใช่ครับ สัตว์พวกนี้มักจะถูกผูกโยงกับเรื่องมิติเหนือธรรมชาติ อย่างตุ๊กแกเนี่ยบางทีก็เชื่อว่าเป็นวิญญาณเก่าแก่ หรือนกแสกที่ปกติก็ไม่ค่อยจะเข้าใกล้บ้านคนเท่าไหร่
ค่ะ
พอมีพฤติกรรมแปลกไปก็เลยถูกตีความไปในทางเตือนภัยหรือเป็นลางร้ายไป
อืม
แต่ว่าในทางกลับกันสัตว์บางชนิดอย่างผึ้งมาทำรังในบ้าน กลับถือเป็นโชคดีซะงั้น
อ้าวเหรอคะ
ครับ หรืออย่างคังคกเข้าบ้านก็เชื่อว่าจะนำโชคลาภมาให้ แสดงว่าการตีความมันก็ขึ้นอยู่กับชนิดสัตว์ และก็บริบทด้วยเหมือนกัน
โหจริงด้วยค่ะ จากเรื่องสัตว์นะคะ ความเชื่อมันยังโยงไปถึงลักษณะทางกายภาพของคนเราด้วย อย่างเรื่องไฟที่ริมฝีปาก
ครับ หงเว้ง
ใช่ค่ะ เขาว่าจะปากไวพูดไม่คิดนำเคราะห์มาให้ หรือยังคนหัวล้านที่มักจะถูกโยงกับภาพจำแบบขุนช้างว่าเจ้าชู้เจ้าเล่ห์อะไรแบบนั้น
ใช่เลยครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างชัดๆ ของความเชื่อเรื่องหงเวงเนาะ
ค่ะ
ซึ่งก็คือศาสตร์การอ่านลักษณะคนจากรูปลักษณ์ภายนอก เพื่อทำนายโชคชะตาหรือนิสัย มันสะท้อนแนวคิดที่ว่ารูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยมันสัมพันธ์กับชีวิตภายใน หรือวาสนาที่ติดตัวมา
อืม
อย่างเช่น เชื่อว่าใบหูใหญ่จะร่ำรวย หูหนาคือมีศีลธรรม หรือแม้แต่เรื่องปานบนตัวเด็ก ก็ยังเชื่อว่าเป็นการทำเครื่องหมายมาจากชาติก่อนนู้นเลย
โห ละเอียดเหมือนกันนะคะ นอกจากลางบอกเหตุแล้วยังมีข้อห้ามในชีวิตประจำวันอีก เยอะมากๆเลยนะคะ
ครับผม
เต้นห้ามใส่ชุดดำไปเยี่ยมคนป่วย เพราะถือเป็นสีโศกเศร้าเหมือนไปแช่งเขา
อือฮึอันนี้ยังได้ยินอยู่บ่อย
หรืออย่างห้ามตัดผมวันพุธ จนร้านตัดผมหลายๆร้านก็ยังหยุดวันนี้กันอยู่เลยนะคะ
ๆ ใช่ครับ ข้อห้ามพวกนี้ส่วนหนึ่งก็เกี่ยวกับเรื่องมงคลอัปมงคลโดยตรงเลย แต่บางเรื่องก็น่าสนใจนะ ว่าอาจจะมีเหตุผลเชิงปฏิบัติซ่อนอยู่ก็ได้
อย่างเช่นเรื่องอะไรคะ
อย่างเรื่องห้ามกวาดบ้านตอนกลางคืน ที่เชื่อว่ากวาดเงินกวาดทองออกไป
อ๋อค่ะ ประเด็นนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ ห้ามกวาดบ้านกลางคืน หรือห้ามตัดเล็บกลางคืน ที่อธิบายว่าเดี๋ยววิญญาณบรรพบุรุษจะไม่สงบ
ครับ
จริงๆ แล้วในสมัยก่อนที่ยังไม่มีไฟฟ้า การทำอะไรในที่มืดๆ มันก็อันตรายอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ
อาจจะกวาดของมีค่าทิ้งไป หรือใช้มีดตัดเล็บแล้วบาดมือได้ง่าย
ใช่ครับ นี่เป็นคำถามสำคัญเลยว่า รากฐานความเชื่อจริง ๆ มันมาจากไหน บางทีข้อห้ามเหล่านี้อาจจะเริ่มต้นจากเหตุผลด้านความปลอดภัย หรือความสะดวกในยุคสมัยนั้นๆ
ๆ ค่ะ
แล้วค่อยๆ ถูกผูกเข้ากับคำอธิบาย เชิงความเชื่อเหนือธรรมชาติในภายหลัง เพื่อให้คนปฏิบัติตามได้ง่ายขึ้น กลัวกันมากขึ้นอะไรทำนองนั้น
อืม เป็นไปได้ค่ะ แล้วยังมีข้อห้ามยิบย่อยอีกนะคะ อย่างห้ามเคาะจานข้าวกลัวเรียกผีเร่ร่อนมาแย่งกิน
ครับ อันนี้ผู้ใหญ่ก็ยังเตือนอยู่
ห้ามให้ผ้าเช็ดหน้าเป็นของขวัญ เพราะเป็นลางว่าจะต้องจากกันหรือทะเลาะกัน
อือฮึ
หรือห้ามหญิงมีครรภ์ไปงานศพ กลัววิญญาณจะมารบกวนเด็กในท้อง
ครับ ข้อห้ามพวกนี้มันก็สะท้อนความพยายามที่จะปกป้องคุ้มครอง ป้องกันสิ่งชั่วร้าย แล้วก็รักษาความสัมพันธ์อันดี ทั้งกับคนรอบข้าง แล้วก็กับสิ่งที่มองไม่เห็นตามความเชื่อของเขาอะนะครับ
ค่ะ แล้วเรื่องความฝันกับลางสังหรณ์ล่ะคะ พวกตากระตุกขวาร้ายซ้ายดีอะไรแบบนี้
อ๋อครับ อันนี้ก็คลาสสิกเลย
หรือฝันต่างๆ เช่น ฝันว่างูรัดจะได้คู่ ถ้างูกัดจะเจอศัตรู ฝันว่าฟันหักจะเสียญาติ
ครับ ฟันบนญาติฝ่ายพ่อ ฟันล่างญาติฝ่ายแม่อะไรแบบนั้น
ใช่ค่ะ แต่ฝันเห็นคนตายหรือเห็นศพ กลับกลายเป็นว่าจะได้ลาภซะงั้น
ใช่ครับ การตีความสัญญาณทางร่างกายแล้วก็ความฝันเนี่ย ก็เป็นส่วนสำคัญมากๆของระบบความเชื่อนี้เลยนะครับ มันเหมือนการรับสารจากสิ่งเหนือธรรมชาติ หรือการบอกเหตุล่วงหน้า ซึ่งก็ครอบคลุมทั้งเรื่องดีเรื่องร้าย ช่วยให้คนแบบว่าเตรียมตัวรับมือหรือหาทางแก้ไขปัดเป่าไป
โห ฟังดูแล้วคือความเชื่อพวกเนี้ยมันครอบคลุมชีวิตประจำวันแทบทุกอย่างเลยนะคะเนี่ย
ใช่เลยครับ โดยรวมแล้วความเชื่อโบราณเหล่านี้ มันสะท้อนความพยายามของคนในอดีต ที่จะทำความเข้าใจ จัดระเบียบแล้วก็รับมือกับโลกรอบตัวที่อาจจะยังอธิบายไม่ได้ด้วยเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ในยุคนั้นนะครับ
ค่ะ
รวมถึงการให้ความสำคัญกับพวกลางบอกเหตุต่างๆ อย่างมาก ซึ่งทางแหล่งข้อมูลเขาก็ย้ำไว้นะครับว่า อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ควรใช้วิจารณญาณในการรับฟังและนำไปปรับใช้กันเอง
ค่ะ ก็เป็นเรื่องราวทางวัฒนธรรมที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ แม้ว่าปัจจุบันบางความเชื่ออาจจะฟังดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลแล้ว แต่ก็ทำให้เราได้เห็นมุมมองค่านิยม แล้วก็วิธีคิดของผู้คนในอดีตได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
ครับผม ข้อคิดสุดท้ายที่อาจจะอยากฝากไว้ก็คือ ลองพิจารณากันดูนะครับว่าเบื้องหลังความเชื่อที่เราอาจจะมองว่าดูงมงายนั้นเนี่ย
ค่ะ
มันมีคำอธิบายเชิงปฏิบัติ หรือเป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน แบบไหนซ่อนอยู่บ้าง อย่างที่เราคุยกันเรื่องข้อห้ามตอนกลางคืนเมื่อกี้นี้
อ๋อ ค่ะ
การลองมองหาเหตุผลเหล่านี้ อาจจะช่วยให้เราเข้าใจที่มาและความหมายที่มันลึกซึ้งกว่าเดิม ของความเชื่อต่างๆ ได้มากกว่าแค่การมองว่าเป็นเรื่องเหลวไหลหรือเปล่านะครับ
น่าสนใจมากเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะวันนี้